ไข่ขาดไว้ครับไข่ นี่ไข่ เอาก็มาปอก ไข่ปอกมาแล้วนะครับปอกมาแล้วก็ ยำเป็นชิ้นน้อยๆครับชิ้นน้อยๆ ประมาณนี้นะครับน้อยๆ ไก่นี่จะเป็นไก่ที่ขังอยู่ซุ่มแล้วก็ไก่ ที่ ปล่อยเลี้ยงน้ำเดินครับคือบ้านนี่กินเบิดเลยครับ ตัวนี้โตไว้ครับโตไว้ แต่ก็แข็งแรงครับ ไม่ค่อยมีโรค อาหารสมบูรณ์ ไก่จะไม่ค่อยมีโรคนะครับ กลับไปเลย กินหน่อยๆ ไก่ โตเร็วโตไวนะครับโตเร็วโตไวแข็งแรง ปลอดโรค แต่ อาจจะ เปลืองเล็กหน่อยนะครับ กลับไปเลย ไก่อยู่นี่ก็ประมาณเราๆ50-60 ตัวนะครับ ครั้งที่ซุ่มกับประมาณ50 40 50ข้างนอกก็ประมาณ20 20 กว่าตัวแล้วครับ เป็นไก่แม่อ่อน ลงไปครับ ลงไปลงไป ลงไป ลงไป โอ้หมอนี่ อ้าว ตัวนี้แข็งแรงนะครับแข็งแรง ต้านทานโรค ไม่ค่อยเป็นโรคนะครับ ไก่ ผสม เอาเปลือกเนี่ย เอาสาร มีกล้วย มีแตง ผสมกันไป ทุกวันนะครับทุกวัน เช้าเย็นเช้าเย็น เอาไปเลย แล้วก็กล้วย กล้วยกับเครื่องหวีครับเครื่องหวี ประมาณมือละหวี เช้าเครื่องหวีแรงเครื่องหวี เอาเป็นชิ้นเล็กๆครับไก่หน่อยจะได้กินได้ ไก่หน่อยไก่ใหญ่กินได้ กินพอดีนะครับพอดีไก่หน่อยไก่ใหญ่กินได้ แข็งแรงโตไวนะครับ ต้านทานโรคได้ดีบ่ค่อยเป็นโรค อาหาร สมบูรณ์ ไก่ก็ดีบ่ค่อยเป็นโรคนะครับ อาหารบ่สมบูรณ์ก็จะเป็น ผอมๆแน่นะครับ ป่วยไว้นะครับเป็นหวัด แบบนี้บ่ค่อยเป็นหวัดนะครับ อาหารสมบูรณ์ แตงก็ชิ้นเล็กๆครับชิ้นเล็กๆหน่อยๆ ไก่สมบูรณ์นะครับโตไว้ ตับ ชิ้นเล็กๆพอดี ยด ลงมาเลย ยด แล้วนี่ก็จะเรียบร้อยแล้วครับทุกอย่าง เป็นชิ้นเล็กๆไปแล้วก็ผสมครับผสม อันนี้ถ้ามันใหญ่ไปก็สับอีก ผสมเข้ากันนะครับเรียบร้อยแล้ว ทำนี่เขาก็จะได้นะครับ อาหารไก่ สูตร แบบว่าปลอดโรค ต้านทานโรคได้ดีครับ